ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ ตัวนี้เป็น Convoy L7 นะครับ นี่ Convoy L7 นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับก็คือ สวิตช์ท้ายเสียนะครับ ทำให้กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็ได้ทำการเปลี่ยนสวิตช์ท้ายใหม่นะครับแล้วก็ ตอนส่งมานะครับ ตอนส่งมานะลูกค้าใส่กล่องของตัวไฟฉาย Convoy L7 มาเองนะครับแล้วก็ห่อด้วยกระดาษ ห่อด้วย พลาสติกถุงพลาสติกนะครับที่เป็น เหมือนกับเขาเรียกอะไรซองพัสดุ ของขนส่งนะครับ ก็เวลาขนส่งนะครับ กระจกมันเลยแตกนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนกระจกใหม่ไปแล้วนะ เปลี่ยนกระจกใหม่ๆแล้วนะครับแล้วก็กระจกเก่าก็ทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่า ใช้งานอะไรไม่ได้นะครับคือแตกกลางเลยผ่าซีกเลยนะครับ เวลาส่งพัสดุนะครับก็อยากจะให้ พี่ๆนะครับทุกๆคนนะก็เวลาส่งมาก็ ควรจะห่อให้มิดชิดนะครับ ห่อให้มิดชิดเลยนะครับ อย่าให้ตัวไฟฉายมันกระแทก กับพื้นได้นะครับเพราะว่ามันเสี่ยงที่กระจกน่าจะแตกมากนะครับ บางรุ่นบางตัวนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ หรือมีเปลี่ยนก็ต้องรอนานนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยกระจกมันมีหลายไซส์หลายร้อยขนาดนะครับก็ จำเป็นต้องรอสั่งมานะครับ เลยต้องทำให้เสียเวลานานนะ แล้วก็เนี่ยมันมีรอยจากรอยแตกนะครับมันก็จะมีเศษฝุ่นเศษอะไรเนี่ยอยู่ภายในโคมด้วยนะครับก็คือเหมือนกับเศษกระจกนั่นเอง นะ อันนี้ก็คือได้ ทำความสะอาดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคราบฝุ่นติดอยู่นะ ตอนนี้ก็จะออกได้ไม่หมดนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าไปถูมันแรงๆนะครับหรือสัมผัสมันหนักๆนะ ตัวโคมมันจะเป็นรอยได้นะครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้นะครับเอาออกได้เท่าที่เอาออกเท่านั้นนะครับ จะออกได้ไม่ทั้งหมดนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูแสงของการทำงานของเจ้า Convoy L7 นะครับ ขอวางก่อน วางเบาะรถนี่แหละนะ มันต้องกดที่สวิตช์ท้ายหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นโหมด1นะครับ โหมด2โหมด3โหมด4มี4ระดับแสง1 2 3 4นะครับแต่มันคลิกเป็นสโตปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดู นะ ดูความเข้มของแสงนี้ฝนก็ตกอยู่ด้วยนะครับ โหมด1โหมด2โหมด3โหมด4ผมลืมบอกไปตัวนี้เป็นหลอด SBT 7SBT 90.2 นะครับ Convoy L7 นะ แสงพุ่งดีนะครับ ระยะเขาเรียกอะไร body ทรง body นะ เท่ากับConvoy L6 เลยนะครับแต่คีบระบายความร้อนทำได้ดีกว่านะครับ ตัวนี้จะระบายความร้อนได้ดีกว่าConvoy L6 นะ หมด1 2 3 4นี่ ลำแสงพุ่งดีมากนะครับ ตอนนี้ <laughs> รู้สึกแบตเตอรี่น่าจะ low แล้วเพราะว่า แบตเตอรี่ผมไม่ได้ชาร์จมานะครับก็ ทดสอบเลยนะ เดี๋ยวลองดูที่เสาไฟประภาคารนะครับ ว่าจะถึงไหม นี่นะครับ หมด1 2หมด2ก็ถึงแล้วอะ3 4โอ้โหยังแจ่มเลย นะครับ400อันนี้ระยะที่400นิดๆนะครับ400กว่าเมตรนะ ก็ส่องให้ดูแค่แป๊บเดียวนะเพราะว่ามันดึกมากนะครับ แสงไฟรบกวนข้างบ้านนะ แต่ตัวนี้เป็นตัว Convoy L7 นี้ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ดีตัวหนึ่งนะครับ นี่เฝ้าไร่เฝ้าสวน เฝ้าบ้านได้ดีนะครับ ตัวขนาดนี้นะครับใช้ถ่าน26650 2ก้อนนะครับ แล้วก็ตัวกำลังเหมาะมือเลย เป็นอาวุธก็ได้นะครับ สำหรับตี <laughs> เวลาเจอโจรผู้ร้ายเข้าบ้านตีแตกนะครับ บอกเลยว่าตีแตก หัวแตกแน่นอนนะครับน้ำหนักได้ด้วยนะ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะ ช่างยินดีให้บริการนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ